ผีขี้ซนโดเกปี้แห่งเกาหลีใต้ ในนิทานพื้นบ้านของเกาหลีใต้มีเรื่องแปลกประหลาดมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของโดเกปี้ ซึ่งรู้จักกันดีว่าเป็นกอบบินแห่งเกาหลี เรื่องราวของโดเกปี้มีประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนและมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เห็นมันเป็นตัวก่อกวนจอมซนจนกลายไปเป็นผู้พิทักษ์ที่มีเมตตา ต้นกำเนิดของโดเกบี้สามารถย้อนกลับไปถึงความเชื่อผีโบราณในเกาหลี กล่าวว่าโดเกปี้เดิมทีเป็นวิญญาณที่อาศัยอยู่ในภูเขาและป่าไม้ ซึ่งมักถูกมองว่าเป็นผู้ปกป้องธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไปและพระพุทธศาสนาก็กลายเป็นศาสนาหลักในเกาหลี โดเกปี้ก็มีรูปร่างหน้าตาคล้ายปีศาจมากขึ้น และถูกมองว่าเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่ก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายและการทำลายล้าง การเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนได้จากการที่โดเกปี้ในช่วงนี้จะมีรูปร่าง มีเขาฟันแหลม และรอยยิ้มที่น่ากลัว ลักษณะเฉพาะที่รู้จักกันดีที่สุดประการหนึ่งของโดเกปี้คือความรักการแกล้งและก่อกวน พวกมันมีชื่อเสียงในด้านการก่อกวนกับมนุษย์ โดยการขโมยอาหารไปถึงการซ่อนสิ่งของมีค่า ในบางเรื่องเป็นที่รู้จักกันว่าพวกมันจะเข้าสิงมนุษย์และทำให้มนุษย์คนนั้นทำสิ่งที่น่าอับอายหรืออุกอาจ แม้จะมีนิสัยขี้เล่น แต่โดเกปี้ก็ไม่ได้ใจร้ายเสมอไป จริงๆแล้ว พวกมันถูกมองว่าเป็นผู้ปกป้องผู้อ่อนแอและผู้ถูกกดขี่ โดยใช้พลังของพวกมันเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งของโดเกปี้คือความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่าง พวกมันสามารถแปลงร่างกลายเป็นสิ่งต่างๆหลายรูปแบบ ทั้งสัตว์จนถึงสิ่งของ ทำให้มนุษย์หามันได้ยาก ความสามารถนี้ทำให้ความซุกซนของมันมีความคาดเดายากมากยิ่งขึ้น ในบางเรื่องโดเกปี้สามารถควบคุมสภาพอากาศ ทำให้เกิดพายุและภัยพิบัติทางธรรมชาติอื่นๆได้ แม้จะมีนิสัยซุกซนและบางครั้งน่ารำคาญ แต่โดเกปี้ก็เป็นที่รักในหัวใจของชาวเกาหลี พวกมันเป็นสิ่งสำคัญถึงมรดกทางวัฒนธรรมอันยาวนาน และถูกนำมาสร้างในความบันเทิงสมัยใหม่ ซึ่งพิสูจน์ถึงความน่าดึงดูดและความสำคัญของมันในนิทานพื้นบ้านของเกาหลี